ผมกำลังรู้สึกอยากจะเปลี่ยนท่อรถอยู่ครับ
สวัสดีครับผมไม่ได้มาตกปลานะครับวันนี้เรามางาน Drag sudteen ที่สนามคลอง5มาคนแรกเดี๋ยวรอเพื่อนๆกันแล้วเดี๋ยวพาเดินดูงานกันว่ามีรถอะไรสวยๆบ้างแล้วเขาแข่งกันเป็นไงบ้าง เดี๋ยวพาเขาไปดูในสนามกันดีกว่าไป รถแข่ง
สร้างขึ้นมาเองร้อยห้า มีอยู่คันที่วิ่งอยู่อันนี้สร้างเองไหม
แล้วตัวเล็กไปไหนอะ น่าจะเป็น มีลายใหม่
ได้ครับ
มีแฟตบอยอันนี้มูนไอเลย52ยาว
นี่จะเป็นงานครบรอบ 12 ปีครับพี่ของ Fat Boy Design
อ๋อ
ใช่ครับ เดือนธันวาวันที่ 16 จัดที่โมนายสเก็ตปาร์คสมุทรปราการพี่ ใช่ครับ
นี่ แฟตบอยดีไซน์ก็จะเป็นสำนักแต่งรถ custom รถอะไรก็ได้มา custom ให้มีคันเดียวในโลก
เฮ้ย อย่างนั้นรถเราก็ต้องไปได้นี่
เฮ้ยเขา custom ได้หมด ยันพวกซีพวกอะไรเลยนะ Super Cub อะไรอย่างเงี้ย
เอาละชาลีเรามีนี่เพิ่งจะไปเขียนมาชาลีต้องเข้าแล้วโอเค
นี่ เขาทำทุกรถ ไม่ซื้อตรงนี้แล้วแต่งตรงนี้เลยอ่ะ
ได้เลยได้เลย น็อตขาดบ้างอะไรบ้างอะไรเนี่ย
โอเค นี่ CFM นะครับ
เซฟเป็นสุพรรณเต้เต้เต้
คือ ซื้อตรงนี้เลย
ซื้อตรงนี้ทำตรงนี้
แต่งตรงนี้เลย
CFM สุพรรณครับผม
<laughs> นี่ตัวนี้สวย อันนี้แคมซิ่ง อันนี้ลินซิ่ง <laughs> เริ่มแข่งกันแล้วครับแต่เสียงดังหน่อย เดี๋ยวพาเข้าไปถ่าย บรรยากาศให้ดู มีพี่กุ้งบิ๊กบอย
เขาบอกว่าใครจะเอาชนะเขาไม่ได้แล้ว
ใช่นั่นคือ ขึ้นท่านแล้ว มาดูกันต่อไป จับมือได้สองท่านนะครับ 807 โอเคเข้าไปครับ1636ครับ เดินดีครับสองเกียร์ดีครับ ท้ายเดินแรงมาก วันนี้ก็สนามสามหมดเลยนะฮะ แต่เขาขอเลือกวิ่งซีก่อนครับสามารถเลือกเลน แท็กได้ ในเบอร์ที่3แต่ถ้ากลับไปอีกเบอร์หนึ่งต้องไปวิ่ง A นะครับ ไม่ต้องรีบครับ810ครับในแท็กซี่805อยู่เอครับ840เพชรฆาตยกล้อโอ้ย
กันเสียงดังมากพูดอะไรไม่ได้ยินเลย แต่มัน อยากให้มาอยู่ข้างสนามเองแม่งโคตรมันเลย กลิ่นยางกลิ่นน้ำมันเสียง โคตรมัน
มากันเมื่อกี้น่ะข้างกันนะคู่กัน
เอาเหรอ
เอาเลยครับ
นี่ครับ
สองใบเลยเอาเฮียดับเลย เลิกงานแล้วเอา สองใบเลยสองใบเลย เย็นนะการเย็นนะ เฮ้ย
เย็นผมงานเย็นรอบนี้งานเย็น
งานเย็นนะ ไม่เอา
งานเย็นถึงเช้า
แล้วนะเฮียงานเช้าเนี่ย
เก็บของใจใหม่
เตะกัน
เอาสองยุคมารวมกัน
ใช่
เที่ยงไอ้เฮีย
ผมชอบมากเลย
ก็ได้ไม่ต้องแบบว่าขี่แล้วพังเอาแบบสองคันมารวมเป็นคันเดียวเลย
จบไปเลย
รอด้วยแรงด้วย
หล่อมากผมเห็นในรูปนานมาก
ใช่
มันเป็นเฟรมเป็นรถ
เอาบ้างวะ สะใจอ่ะ
รถแท้เอา
FXR
ระเบิดอีกคันมาใส่อีกคันเลยจบ
แล้วยัด
แล้วนี่เครื่องมาจากคันไหนพี่
M8 เข้าไป
เบิกรถใหม่มาเลยแล้วก็เอา
เบิกรถ
Street Bob
อ๋อเบิกสตรีทป๊อป
ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่
แหมเอาอีกแล้ว
แค่นี้แหละ
เป็น
สวย
ไอ้บอกสวยนะ
รถที่เฟรมอย่างเดียวก็แพงมากนะ
ใช่เลย
รถเดิมคือมันก็แพงอยู่แล้วมันหายากอะ FXR
ไม่ ไอ้ทั้งรถเนี่ยชอบแต่เบาะอย่างเดียว
แม่งลงตัวจัดเลยนะ
FXR จุดสังเกตคือนี่
พูดเบย์ผล
เนี่ย
เป็นเฟรมสามเหลี่ยม
ทั้งรถเนี่ยชอบเบาะอยู่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวแมวเราที่มุด
เอามีกล้องด้วยนะมีกล้องด้วยติดไหม เฮ้ยทีเดียวเว้ย <laughs> เป็น พี่น้องแต่งรถขี่รถเจอกันไปแค่แหละ
ไอ้เหี้ยอิ่มเพียบเลยวะ
สุดซอยเลย ฟ้าลั่น Performance
ดีครับพี่
ดีครับ
ครับพี่ ฝากด้วยพี่ผลงานคนไทยพี่
ครับ
นี่คุณจะแต่งรถอีกแล้วเหรอ
ผมกำลังรู้สึกอยากจะเปลี่ยนท่อรถอยู่ครับ เพราะว่าอันเดิมเล่นเกมผมเป็นอย่างนี้แล้วครับ
อันเดิมก็โหดแล้วนะ อันนี้แบรนด์คนไทยนะเว้ย
ใช่
คุณภาพระดับโลกนี่ เขาบอกมาเมื่อกี้ เฮ้ยเราสามารถ custom ได้เลยอ่ะ
ได้พี่ config แบบได้เลยครับอยากได้แบบก็ config ได้เลยพี่
คือท่อนี้ปลายนี้ปลายนี้ปลายนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับจริงๆมันจะมีรุ่นใหม่ที่เพิ่งทำเป็น
คอนี้
prototype ออกมาเป็นตัวนี้พี่ ที่เป็นปลายตัวใหม่ที่ยังไม่เสร็จดีนะพี่
อันนี้วัสดุเป็นอะไรพี่
อันนี้เป็น stainless steel แบบ pipe cut อันนี้เป็น bending ตัวนี้เป็นไทเทเนียม pipe cut อันนี้ไทเทเนียม
อ๋อนี่ไทเท
bending ครับใช่ตัวอย่างก็จะมีสองอันข้าง
มันล็อกไว้ถ้าไม่ล็อกไว้น่าจะ เบาน่าดูนะไทเทนะ
ไทเทเนียมเบาอยู่พี่ก็มีเยอะพี่ปลายเราอยากได้แบบไหนเราก็ custom ได้พี่ ของไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมส่งออกส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ๋อแต่พี่รู้ใช่ไหมพี่เฮ้ยอย่างนี้แบรนด์เฮ้ยอย่างนี้แบรนด์ผมก็พอมีชื่อเสียงดิ
รู้ว่าแบรนด์คนไทย รู้ผมเห็น
เฮ้ยนี่คุยกันแล้วเหมือน เราเผื่อได้ไป
ไม่ ทำเป็นพูดแบบกูมาขอของฟรีเขาไหม
<laughs> ขอบคุณมากพี่
เผื่อได้เอารถไปแต่งที่บาลาน
ได้ได้ได้
ได้พี่ได้ครับมีปัญหาคือ
อาจจะแบบว่าเราดีไซน์เองได้เลยไงเขา
ได้แบบเฉพาะของพี่เลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
มีอาจจะเป็น
อ๋อ
ใบเดียวในโลก
ใบเดียวใช่ ใช่พี่
custom ได้หมด
ได้พี่
แล้วเขียนติดไว้ว่านักล่าหีอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆคนไทยโคตรเก่งบอกให้
ใช่
เออไม่มีปัญหา
จริงๆเราอะทำส่งนอกเยอะ
ใช่จริงๆตอนนี้ผมส่ง20ประเทศพี่
เรา เราชอบเสียงแบบว่าทุ้มๆ
นุ่มๆไง
ไม่ชอบแผดอะไร
เฮ้ย
ไม่เอาง่าย
เลือกแบบได้เลือกเสียงได้ด้วย
เลือกได้
ๆได้เพราะว่า config ไส้ได้เพราะว่าเอาง่ายๆพี่สไตล์เอกลักษณ์ท่อนอกเนี่ยสไตล์วิกกี้ HPI แม่งแผ่ทุกแบรนด์ CBR แม่งแฟตแฟตเป้งเป้งหมดอะ
อ่า ใช่
แต่ถ้าสไตล์ผมอะผมเป็นคนชอบท่อทุ้มพี่แบบพวกไหนบาซินี่อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ ชอบแบบนั้น
ผมชอบแบบแน่น
สตาร์ทอันนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
วิกกี้อยู่เพราะว่าแม่งติดรถมา
ๆอ๋อ
เราซื้อรถแล้วมันติดรถมา
อ๋อแล้วมันก็กินขาพี่ไปแล้วใช่ไหม
กางเกงทุกตัวเป็นอย่างนี้
แต่
พ่อแดกขา
ถ้าพี่ใส่ของผมคือมันจะพับเข้าไปข้างในแล้วถ้าเกิดพี่อยากได้ heat shield เพิ่มพี่ก็บอกผมได้
อ๋อมันทำตัวครอบได้
ใช่ใช่
เสียงท่อกัน
อันนี้แบบรถเขาเรียกว่าเป็น เครื่องเดิมนะพี่เดิมหมดเลย stage หนึ่งอ่ะเขาเรียกว่า stage
สเตนหนึ่ง
แต่ว่าท่อมันก็จะแฟตแฟตหน่อยอันนี้ท่อดัง
เอาเรื่อง
อันนี้จะเป็นพวกสไตล์คนชอบท่อดังพี่
อันนี้คือ
มันก็จะ
stage หนึ่ง
ไม่แน่นมากใช่พี่
มีแบบมีตัวไหนทุ้มๆไม่ฟังไหม
stage หนึ่ง stage ตัวทุ้มๆอยู่บนรถหมดเลยพี่ ใช่
เฮ้ย
คุยแล้วเดี๋ยวผมอุดหนุน
ของไทย ไม่แพ้ ของอเมริกาเลย
กางเกงจะขาดอีกไหมเนี่ย
ใส่ กางเกงไหม
ทีกูไม่ใกล้รถเลยเฮีย
อย่าเข้าไปใกล้ไม่ได้คนนี้อันตรายมาก ถ้าสายแดกเข้าไปรู้เรื่องเลยนะ
เนี่ยเป็นช่างภาพลำบากไงล่ะ
โอ้ได้
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ดูดิดูดิตากล้องดิดูดิ
ไอ้เหี้ยไปอยู่มึงไปอยู่ไอ้แท็กมากเลย
รถไม่ค่อยสำคัญกูชอบคนถ่ายกูชอบแต่ช่างภาพมากกว่า
ไอ้เหี้ยเป็นเยอะ
ติดโซเชียลเลย
โอ้ ปีใหม่นี่หว่า ไอ้เหี้ยปีใหม่ ตัวพิเศษ120 ปี
ห้องแท้
สวัสดีครับ
อย่ากินเหล้าติดปลายจมูกเลยเนี่ย
กูไทย
โอ้ยเที่ยวเลยเหรอ
เอาเลย
เดี๋ยวไอ้ตั้น จัดเลย
เมื่อ วัน
สัญญากันไว้
กินรีเจนซี่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ขนลุกอีกแล้ว
เมื่อวานเขาเลี้ยงข้าวไง
โอฮากังโอฮากัง
เนาะ
อันนี้คือโอฮาน่ากับอเมริกังนะครับเขาเรียกโอฮากังครับ
เมื่อวานพี่เลี้ยงข้าวแต่มึงเล่นยอดข้าวมึงวันนี้
ผมกินด้วย
ต้องกินแล้วแหละ
ได้
พี่กูแล้วไปดีกว่า
บรรยากาศไม่ค่อยดี อันนี้คืองานแข่งรถนะแต่เรายังไม่ไปดูแข่งรถเลย นี่ครับแชมป์
พี่ต้องมาพัทยา
คันไหนได้ที่
ก็ไปแล้วแต่พี่เจมไม่ว่าง
คันนี้กับคันนี้
นี่ของคันนี้แชมป์ สงสัยจะส่งด่วน
หนูมาอยู่ในห้องรับสมัครแล้วนะคะ หนูไม่พูดเล่นๆนะ
เจอแก๊ป
แล้วนะคะ เรื่องการเลื่อนรถของการของพี่ค่ะ
ไอหัวตำลมป่ะ แม่งลมที่เกียร์หมด
ไฟดับ Happy birthday to you เซอร์ไพรส์ไฟดับ ทางสนามอาจจะไม่จ่ายค่าไฟนะครับ ทางสนามอาจจะไม่จ่ายค่าไฟ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดใครสักคน
มีกระเป๋าแก๊ปด้วยพี่
Happy birthday to you อ้าวไปแล้ว งั้น cut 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 เราว่าเราไปดีกว่า เราเดินมากันปุ๊บไฟดับทั้งงานเลยทุกคน
ไฟดับกูไม่กลัวเลยเหี้ยแต่รถกู
พี่อ้อย
มีด้วยตอนเนี้ย
พี่อ้อยเดินเตะปลั๊กเขา แม่งเอ้ยจะเดินมาดูรถไฟดับ
ไม่ตั้งนานมาไอ้เหี้ยก็แข่งได้อยู่เลย
เขาแข่งกันทั้งวันพี่
แต่พอเดินมาแป๊บเดียวไฟดับเลย
แล้วไม่เหี้ยอะไรเนี่ยกูต้องขี่กลับโดนไอ้เหี้ยไฟหน้าไม่มีด้วยอันเนี้ยไม่ดีที่ใคร
พวกเราปะวะ
พวกเรา เดินมาปุ๊บไฟแม่งดับทั้งงานเลย ไอ้เหี้ย
แปลกนะเนี่ย
เขากำลังจะเริ่มเลย
แปลกๆไหม
ไอ้แค่เขารับถ้วยเสร็จปุ๊บจะเปลี่ยนรุ่นอะเราเดินมาดู
ถ้าเราเดินถึงเต็นท์แล้วไฟติดทำไง
ไม่ต้องไปดูแล้ว
แปลว่าเราแล้วแหละพี่
ไอ้เหี้ยถ้างั้น
มืดตึ๊บเลยทั้งงาน ของห้าคือ มืด